เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ BebNeverDie วันนี้เราจะเล่นเป็น The White สายเหลืองนะครับ โดยการที่เราจะเอา The White สายเหลืองไปชุดก็ต้องเหลือง add-on ก็ต้องเหลือง perk ก็ต้องเหลือง เครื่องเส้นก็ต้องสีเหลืองนะครับ ทุกอย่างเป็นสีเหลืองหมด ใช่ มันคือ The White สายเหลือง <laughs> โอเค เราก็มา ดูสิครับว่าเอา The White สายเหลืองไปลงแรงเราจะรอด เราจะบวก หรือเราจะลบ คุณผู้ชมไป รับชมรับดูกันได้เลยนะครับ โอเค กดเริ่มมาแล้ว เจอหูยมีคนสายเหลืองเหมือนเราด้วย แต่อุป แต่ add-on แดงนะ โอเค เครื่องเส้น โอ้โห เปิดมาสีแดงเลย โอเค เหลืองอยู่ ก็ยังเหลืองอยู่ นะ loading แล้วครับ เราอยู่ในด่านวอร์ดวุ่นวายนะครับ เหมือนจะเป็นสถานบำบัดโรคจิต เกิดเอาไม่มีล็อกเครื่องว่ะ เกิดมาไม่มีล็อกเครื่อง ปั่นเลยสิครับ รออะไรหืม ปั่นคูณสามนะครับ แล้วแถม perk ของ The White อ่ะ ยิ่งเพื่อนปั่นอยู่ใกล้เราก็จะปั่นเร็วขึ้นสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง ผมไม่แน่ใจอ่ะสีเหลืองเฮ้ย โอ้โห เด็กแว้น เจอเด็กแว้นเนาะ คิววิลลี่นะครับ ฆาตกร ไปเจอเด็กแว้นนะ เฮ้ย โอ้โห ติด โอ้โห จังหวะนี้แหละ จูงมาดิ มาดิ ได้ทั้งวันนะมาดิ เอ้ย โอ้โห คุณผู้ชมมันโดนได้ไงอะผมเลี้ยวมาแล้วอะมัน มันวิ่งมาตรง มันโดนผมได้ยังไงอะโอ้โห เกม เกมโคตรดี อีสปอร์ต ผมเลี้ยวแล้วนะ ทุกคนเห็นไหม ผมจนแบบเข้ามุมแล้วอะมันวิ่งมาตรงโดนได้ไงอะผมงงมากเลยอะ โอ้ โดนฟรีอีสปอร์ตไปหนึ่งเสานะ เกม ก็ต่อให้น้องเขาไปก่อนหนึ่งเสาอะ ด่านนี้ฮิลวิลลี่รู้สึกว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีนะ เสียเปรียบนะ เพราะว่าสิ่งกีดขวางมันเยอะอะ ถ้าเราไปจูข้างในสถานบำบัดอะ ไม้โคตรเยอะ โค้งอย่างเยอะอะ วิ่งเรื่อยไม่ได้แน่ ฆาตกรเดินดิน วิ่งไล่ฟัน โอเค เราก็ ขึ้นชั้นสองก่อน อุ้ย เพื่อนเราล้ม เพื่อนเราล้มอยู่ชั้นสองไม่นะ เอานี่เลยจุกเด็ก ตรงนี้เลยฮิวเลยมาดิ จะจุกเด็กให้เสียใจเลยอะ โอเค แล้วก็ฮิวนะ ฮิว skill check ขึ้นนะ เป็นไง กด skill check แบบอหังการ วิ่งมาชั้นสองละ หาเครื่องปั่นดีกว่า เดี๋ยวปั่นแป๊บนึงค่อยไปช่วยเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมีคนไปช่วยเพื่อนเราเราก็ไปปั่นไฟนะ มีคนมาช่วยเพื่อนเราเราก็ปั่นปั่นไฟนะทุกคน เพื่อ แต่แบบสู้เกมนี้มันชนะที่เครื่องปั่นไฟนะ อุ้ยอุ้ยมันจะตามเพื่อนเราไหมดูก่อน ดูทรงมันก่อน แล้วเพื่อนอ่ะ เราก็ไม่ต้องไปรีบดึงมากหรอก มันมีเวลาตกเฟสอยู่ใช่ปะ ถ้าเราแบบ ไปดึงเลยตอนฆาตกรมันอยู่ใกล้อ่ะ เฟสมันจะเสียเว้ย มันจะแบบ อู้ดุไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ ถ้าโดนแขวนครั้งที่สองนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยมันขยับนะ ผมผมฮิวไม่ได้เนี่ย เนี่ยโอ้โหเขาก็ไม่เข้ามุมนะยืน ซื้อบงซื้อบื้ออยู่งั้น หัวจะปวดโอ้โห ที่มีเลี้ยวให้ร้านเอเคอร์ ไม่เลี้ยวยืนวิ่งไปทางตรง เนี่ยครับ มันจะเป็นอาการนี้นะครับ แต่ก็ต้องดูคนที่เราช่วยด้วยนะ ว่าเขาแบบ เอ่อ เขาจะวิ่งไปทางไหนเนี่ย เมื่อกี้บล็อกให้ไม่ได้จริงๆนะ บล็อกให้ไม่ได้จริงๆ แม่งวิ่งเรื่อยมา โอ้โนโนอย่างเงี้ย <laughs> ใครจะบล็อกก็บล็อกนะ ผมไม่บล็อกแล้วหนึ่ง โอเค อะไรเพื่อนเราปั่นไฟแบบชิวๆไปเลย ปั่นไฟแบบชิวๆนะ ปั่นไฟแบบไม่มีอะไรมากั้นนะ จังหวะนี้ ต้องเอาหนึ่งเครื่องไปฝากเพื่อนแล้ว โอ้โห ล้มรัวๆเลย อันนี้จะได้ออกไหมเนี่ย อื้อหือ เครื่องนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เออ คนนั้นเฟสแรกนะ มา เรามาเอาเครื่องปั่นไฟไปฝากเพื่อนดีกว่า โอ้ มาแล้ว มาแล้วแว้นเนี่ย เออ จะเป็นเด็กแว้นอยู่นี่เหรอ มาดี มาดี มาดีไม้เยอะนะ ยังไม่ได้ใช้สักแผ่นเลย มาดี นี่นะครับผมหันซ้ายหันขวาจะดูว่าเขามาทางไหนนะครับ เวียนหัวเหมือนกัน ไม่มาสักที สรุป ทิ้งเฉย นี้ปั่นไฟต่อสิครับ รออะไร เรา เราจะปั่นไฟให้เสร็จก่อนนะ ค่อยไปช่วยเพื่อนนะ เพราะว่าเวลาเฟดมันยังเหลือเยอะอยู่ แต่ผมไม่ปล่อยให้เขาแบบตกเฟสสองนะ ให้เขาแบบใช้เวลาเฟสให้คุ้มเลย ฆาตกรมันได้ ผวาผวา เฮ้ย มีใครไปช่วยคนที่มันโดนแขวนหรือยัง เฮ้ย เราจะไปไล่คนอื่นต่อดีไหม อะไรประมาณเนี้ย โอเค ผมว่ามาดึงนะ ไปวิ่ง แงนแงนแงน โอ้โห เกือบโดน ทีอย่างเงี้ยไม่โดน ทีเมื่อกี้โดน งงมาก เมื่อกี้เข้ามุมแล้ว อันนี้แม่งเฉียดมานิดนึงไม่โดน อะไรครับเนี่ย เพื่อนเราล้มอีกแล้ว ล้มเก่งชอบนอนดมหญ้าเหรอหญ้ามันหอมหรือยังไง <coughs> คนนั้นก็ตกเฟสสองไปที่เรียบร้อย แล้วก็มาปั่นไฟอุ้ยเหลือเครื่องสุดท้าย เครื่องสุดท้ายขอปั่นชิวๆละกัน ผมดูทรงแล้ว ไม่มีใครไปช่วยแน่เลย หรือผมต้องไปช่วย นี่ไงเด็กแว้นมันมาแล้ว นี่ไงเด็กแว้นมาแล้ว ผมต้องไปช่วยอ่ะทุกคน มันไม่มีใครไปดึงเลย โอ้โห ทำอะไรเดินเล่นกันเหรอสามคนนั้นอ่ะ สองคนนั้น โดนไล่ไปหนึ่งว่ะ โดนเลื่อยไปหนึ่ง คนที่สาม อืม ตายแล้วหรือเปล่า อ่า เฟสแรกนะ คนที่สามยังไม่ตุย เนี่ยเขาไม่ยอมให้ผมฮิวให้นะ ทุกคนดูดิ โอ้โห ล่วงอย่างนี้ เล่นแบบนี้ ฉันจะรอดไปได้ไหม นี่นะครับ เราโซโล่มาเราก็ต้องทำใจนะครับ ว่าเราจะเจอผู้เล่นแบบ ผู้เล่นแบบเดินสโปะสเปะสปะ โดน killer ฟันหลังหัก ก็จะเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเราโซโล่มา แล้วเรามี perk Discord ที่เราสามารถสื่อสารเพื่อนได้ครับ แบบเฮ้ยเพื่อนมาฮิวเร็ว เดี๋ยวเราฮิวให้อยู่จุดนี้นะ อยู่จุดนั้นนะ มันลุมปั่นไฟเครื่องนี้เร็ว มันเหลือเครื่องสุดท้ายนะ อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค เครื่องสุดท้าย ต้องรอดดิ เครื่องเดียวเองทำไมจะไม่รอด ที่มาแล้วมาแล้วทุกคน ไล่ยับเลยอ่ะ ดีมาดีมาดีไล่ยับเลยอ่ะเอ้ยติดขอบไปดีมาดี ฉีกมาดี มาดี เมื่อกี้นายทำอะไรเราไว้มาดี คิววิลลี่ คิววิลลี่ เนี่ยเด็กแว้นมาแล้วอย่าเข้ามุมเลยจบแล้ว โดดหน้าต่างคมๆไปหนึ่งสเต็ป เฮ้ยมันจับแล้วมันจับแล้ว มันจับแล้วก็โดดจับดีมาดีได้หมดอ่ะ จังหวะนี้ทิ้งกันสองเลย ทิ้งสองไม้ยังไม่ค่อยได้ล้มนะ ผมว่าแบบมันห่วงเครื่อง มันโซนเครื่องอะ ต้องไปหาเครื่องไกลๆปั่น จังหวะนี้ก็เดินหาเครื่องรัวๆไปครับ โล่ง นี่มันโล่งเหมือน เหมือนอะไรเนี่ย เดินไม่พักเลยนะ วิ่ง ไอ้วิ่ง โอเคมาหาเครื่องปั่นไฟนะครับ จังหวะนี้ เรามาปั่นไฟมีเพื่อนปั่นไฟ คนนั้นรู้สึกว่า คนที่สามเหรอ เฟสสองหรือเฟสสุดท้ายนี่แหละ เอ้าจะอยู่ปั่นทำไมล่ะปั่นสิ อ๋อเฟสสองนะครับ คนสุดท้าย มันมาแล้วฮิวบิลี มันมาแล้ว วิ่งสิครับเอ๋รออะไรเอ๋ เอ๋วิ่งสิครับเอ๋เพื่อนเราน่าจะไปช่วยหรือเปล่าเดี๋ยวเรา มาลอยปั่นไฟต่อนะ นี่เราดึงเชิงกันไว้อยู่ มาเร็วอยู่ชั้นบน ชั้นบน ฉันอยู่ข้างบน ฉันอยู่นี่ ฉันโดดไปแล้ว แน่จริงก็ตามมาฉันสิเจ้าชิบิลลี่ อืมเพื่อนวิ่งมาอย่างนี้ตายหรือเปล่า อุ้ยเด็กแว้นมาว่าไงเด็กแว้น สบายดีหรือเปล่า ว่าไงเด็กแว้นตามมาหรือเปล่า ตามมาสิอยากให้ตามนะ โอ้เขาทิ้งผมอีกแล้วอ่ะไล่ก็ไล่ไม่สุดอะไรครับเนี่ย ไม่หนุกเลยไม่หนุกเลย ไล่ก็ไม่ไล่สุด เลื่อยโง่อย่างเดียว หรือเครื่องนี้เสร็จแล้วเรากำลังจะได้ออกแล้วเหรอสาวน้อย โอ้เพื่อนเราล้มรัวๆเลย โอเคแล้วปั่นเสร็จแล้วผมไปเปิดตู้รอก่อนให้รอเวลามันแขวนอ่ะจะได้วิ่งไปดึงได้แล้วรู้สึกว่าคนที่ สามเขาจะเฟสสุดท้ายแล้วนะใช่ใช่ เฟสสุดท้าย ตอนนี้ผมก็เปิดตู้เลยเปิดตู้แบบไม่มีอะไรกั้นเลย อยากจะออกแล้วนะเจอทีมอย่างนี้อยากจะออกแล้วไม่ไหวแล้วมันวิ่งมาแล้วทุกคน คนวิ่งแล้วอ่านานนานมาดีมาดี หักไม้ด้วยนะหวงหวง มาดีลมไม้ใส่นี่นะหักไปดีนะหักไปดีลมไม้ใส่หัวโยกไปดี จังหวะนี้เราก็วิ่งเข้าบ้านแล้ว มาดีชุกเก่งมาดีของชอบเลยอ่ะ แล้ว นี่ครับค่อยๆย่องค่อยๆย่องเอาเพื่อนเปิดประตูแล้ว เพื่อนเปิดประตูแล้วครับเราเพียงแค่ไปหาประตูที่เขาเปิดนะครับแล้วก็วิ่งออกไปเลย ตัวไว้สายเหลืองเขาโหดเหมือนกันนะเนี่ย อ่าเพื่อนทิ้งนะ แบบนี้หรือเปล่าดิเขาเรียกว่าเพื่อนทิ้งอุ้ยหลุมเสียงแห่งหลุมโดดหลุมดีกว่า ออกหลุมคนอย่างพี่มันต้องออกหลุม นี่ครับโดด รอดสองกด Identity V เท่ากับเสมอ ผีออกมาได้โอ้โหพวกหนึ่ง ซาบซึ้งตรึงใจมากเลยครับ โอเคได้คะแนนสองหมื่นแปดแล้วนะโอ้โห ทำไมคะแนนได้เยอะจังวะ เดี๋ยวไว้สายเหลืองนะครับ ถ้าไม่ใช่ The White สายเหลือง จะได้คะแนนเยอะขนาดไหน ไม่เอายืดหยุ่นเอาอะดรีนาลีนว่ะ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ คุณผู้ชม บ๊ายบาย